สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:25 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 29,900 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,800 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 30,400 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,258 บาท 80 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 100 บาทค่ะ spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 8.9 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1836.70 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1837.085 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.02% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 34.306 มีการปรับลดลงค่ะ เรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะคะ ซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านจะราคาแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองค่ะ เรามาดูราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่ากันต่อเลยนะคะ